นี่คือรายงานสถานการณ์วิกฤตความมั่นคงทางจิตวิญญาณระดับสูงสุด วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงนิยายปรัมปรา แต่เรากำลังเปิดโปง สงครามเงียบที่กำลังปะทุขึ้นภายใต้ผืนน้ำอันเงียบสงบของแม่น้ำโขงและมหาสมุทรทั่วโลก สัญญาณเตือนภัยทางธรรมชาติที่คุณเห็น ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงที่แห้งขอดจนเห็นสันทราย หรือน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าครามใสผิดปกติ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทางธรณีวิทยา แต่มันคือยุทธวิธีการถอนกำลังครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ของกองทัพนาคราชฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ข้อมูลจากหน่วยสังเกตการณ์ทางจิตวิญญาณและคัมภีร์โบราณ ระบุตรงกันว่า เมืองบาดาลไม่ได้อยู่ไกลสุดขอบโลก แต่อยู่ในมิติที่ซ้อนทับกับโลกมนุษย์เรา ณ วินาทีนี้ เหมือนคลื่นวิทยุที่ลอยอยู่รอบตัว แต่คุณมองไม่เห็น ทว่ากำแพงกั้นมิตินั้นกำลังพังทลายลง การที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงผันผวนอย่างบ้าคลั่ง เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวท่วม ไม่สัมพันธ์กับฤดูกาล คือหลักฐานว่าระบบนิเวศของเมืองบาดาลกำลังปั่นป่วนถึงขีดสุด นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ไตรภูมิมองว่า การถอยร่นของพญานาคผู้พิทักษ์ เกิดจากมลพิษทางศีลธรรมของมนุษย์ ที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงลงสู่เมืองบาดาล ทั้งความโลภ การฆ่าฟัน และตัณหา เปรียบเสมือนก๊าซพิษที่ขับไล่ผู้มีศีลให้ออกไปจากพื้นที่ เมื่อผู้คุมกฎละทิ้งฐานที่มั่น สิ่งที่ตามมาคือหายนะที่น่าประพรึงกลัวยิ่งกว่า สูญญากาศแห่งอำนาจนี้กำลังเปิดทางให้อสูรดำหรือนาคฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ และสัมภเวสีใต้น้ำที่หิวกระหาย เคลื่อนพลขึ้นมาสวมรอยยึดครองพื้นที่แทน นี่ไม่ใช่การคาดเดา แต่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดง อาการเจ็บป่วยปริศนา อุบัติเหตุทางน้ำที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากแบบตัวตายตัวแทน คือปฏิบัติการรุกรานระลอกแรกของกองกำลังมืดที่ไร้ผู้ควบคุม เรากำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจใต้น้ำที่จะส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนพื้นดิน เตรียมรับมือกับความจริงที่ว่า ผู้ปกป้องของคุณอาจไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป และสิ่งที่กำลังจ้องมองคุณจากใต้น้ำในขณะนี้ อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณเคารพบูชา แต่เป็นเพชฌฆาตที่รอจังหวะกระชากวิญญาณ
เมื่อม่านมิติแห่งความดีงามเริ่มเลือนหาย สิ่งที่คืบคลานเข้ามาแทนที่คือความมืดมิดจากขุมนรกโลกัน ข้อมูลลับที่ถูกปกปิดมานานเกี่ยวกับอสูรนาค หรือที่ตำนานโบราณเรียกว่า นาคเทวทัตกำลังปรากฏชัดขึ้น สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ใช่พญานาคผู้ทรงศีลที่เรากราบไหว้ แต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจิตใจโหดเหี้ยม เต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ และถูกจองจำไว้ในจุดที่ลึกที่สุดของเปลือกโลกมานับพันปี บัดนี้โซ่ตรวนที่พันธนาการพวกมันไว้กำลังคลายออก เนื่องจากการอ่อนกำลังลงของนาคราชตระกูลวิรูปักษ์ผู้คุมกฎ การรุกรานของมนุษย์ผ่านโครงการขุดเจาะอุโมงค์ยักษ์และการระเบิดภูเขา เปรียบเสมือนการไปเคาะประตูเรียกมัจจุราชให้ตื่นจากการจำศีล หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คือปรากฏการณ์แม่น้ำโขงสีครามที่สวยงามราวกับน้ำทะเล แต่แท้จริงแล้วนั่นคือสัญญาณมรณะ น้ำที่ใสเกินไปคือน้ำที่ไร้ชีวิต ไร้แร่ธาตุ และไร้การปกป้องจากเมือกหรือรัศมีบารมีของพญานาคฝ่ายสัมมาทิฏฐิ นี่คือสภาวะน้ำตายที่เปิดโอกาสให้อสูรดำและปีศาจน้ำฉวยโอกาสยึดครองพื้นที่ พวกมันไม่ได้ต้องการบุญกุศลเหมือนนาคทั่วไป แต่พวกมันกระหายพลังงานชีวิตและเครื่องสังเวย ข่าวการจมน้ำตายหมู่ อุบัติเหตุซ้ำซ้อนในจุดเดิม หรืออาการเจ็บป่วยปริศนาที่แพทย์หาสาเหตุไม่พบ ล้วนเป็นฝีมือของกองกำลังมืดที่กำลังทดสอบขุมกำลังของตนเอง สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าภัยธรรมชาติ คือกับดักทางจิตที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง ลัทธิบูชาพญานาควิปริตที่เน้นขอหวยรวยเบอร์ และการทำพิธีไสยศาสตร์มนต์ดำกำลังกลายเป็นประตูบานใหญ่ที่เชื้อเชิญสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้เข้าสู่บ้านเรือน หมอผีและคนโลภที่คิดว่าตนเองสามารถควบคุมอสูรนาคได้ หารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังทำสัญญาทาสกับปีศาจ เมื่อถึงเวลาที่ดวงตกหรือผิดสัญญาเพียงข้อเดียว แรงสะท้อนกลับจะรุนแรงถึงชีวิต ร่างกายจะถูกกัดกินจากภายใน ทรัพย์สินวิบัติ และวิญญาณจะถูกจองจำให้เป็นทาสในเมืองบาดาลชั่วกัปชั่วกัลป์ สงครามครั้งนี้ไม่ได้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ใช้ความโลภของมนุษย์เป็นเครื่องมือในการขยายอาณาจักรแห่งความหวาดกลัว และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโดมิโนตัวแรก ที่จะนำไปสู่วิกฤตการณ์ที่ใหญ่หลวงกว่าที่ใครจะคาดคิด
ท่ามกลางสมรภูมิเดือดใต้น้ำที่กำลังประทุ ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยแทรกซ้อนที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลาลูกใหญ่ นั่นคือการเข้ามาแทรกแซงของพญาครุฑคู่ปรับตลอดกาลแห่งเผ่าพันธุ์นาคราช ตามตำนานสงครามข้ามภพที่ถูกจารึกไว้ในคัมภีร์โบราณ ความขัดแย้งนี้มิใช่เพียงเรื่องเล่าปรัมปรา แต่คือการปะทะกันของขั้วพลังงานธรรมชาติที่รุนแรงที่สุด พญาครุฑคือตัวแทนแห่งธาตุไฟและลมที่ร้อนแรง ในขณะที่พญานาคคือเจ้าแห่งธาตุน้ำและดินที่เยือกเย็น เมื่อสมดุลของโลกบาดาลสั่นคลอนจากการรุกรานของอสูรดำ ฝ่ายเวหาจึงเริ่มเคลื่อนไหว และเมื่อสองอำนาจนี้เข้าปะทะกัน ผลลัพธ์คือภัยพิบัติที่มนุษย์เรียกว่าอาเพศ พายุหมุนที่กวาดล้างชายฝั่ง แผ่นดินไหวที่ไม่ทราบสาเหตุ และสภาพอากาศที่แปรปรวนสุดขั้ว คือผลกระทบข้างเคียงจากสงครามของเทพเดรัจฉานที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ความลับที่ดำมืดและใกล้ตัวมนุษย์ยิ่งกว่าสงครามบนฟากฟ้า คือความลับที่ซ่อนอยู่ในรหัสพันธุกรรมของมนุษย์เราเอง มีข้อมูลที่น่าตกตะลึงระบุว่า ในอดีตกาลเพื่อหนีตายจากการถูกพญาครุฑไล่ล่าอย่างโหดเหี้ยม พญานาคจำนวนมากเลือกที่จะละทิ้งร่างงูใหญ่ และจำแลงกายเป็นมนุษย์เพื่อปะปนอยู่กับชาวบ้าน การหลบซ่อนข้ามสายพันธุ์ และการครองรักข้ามมิตินี้นำไปสู่การก่อกำเนิดทายาทเลือดผสม หรือสายเลือดต้องห้าม ที่แฝงอยู่ในสังคมมนุษย์ปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว บุคคลเหล่านี้คือเป้าหมายที่ฝ่ายมืดต้องการตัวมากที่สุด เพราะพวกเขามีกายสังขารเป็นมนุษย์ที่เหมาะแก่การประกอบพิธีกรรม แต่มีดวงจิตและสัมผัสพิเศษแบบนาคที่สามารถใช้เป็นสะพานเชื่อมต่อมิติได้ คุณอาจเป็นหนึ่งในหมากตัวสำคัญของกระดานนี้ หากมีสัญญาณเตือนทางกายภาพและจิตวิญญาณเหล่านี้ อาการเจ็บป่วยปริศนาในช่วงวัยเบญจเพสที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หาย อาการปวดเมื่อยเหมือนกระดูกจะแตก ผิวหนังแห้งลอกคล้ายเกล็ดงูในช่วงวันพรับ หรือความรู้สึกโหยหาแม่น้ำและฝันเห็นงูใหญ่เข้ามาพัวพันซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออุปทาน แต่มันคือสัญญาเก่าในระดับจิตวิญญาณที่กำลังถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้น ท่ามกลางวิกฤตที่เมืองบาดาลกำลังแตกพ่าย ทายาทเหล่านี้กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างยิ่งยวด หากจิตใจไม่เข้มแข็งพอ พวกเขาอาจถูกดึงดูดให้กลายเป็นร่างทรงของอสูรดำ หรือถูกใช้เป็นกุญแจมีชีวิตในการเปิดประตูมิติให้กว้างขึ้น เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายกรีธาทัพขึ้นมายึดครองโลกมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันอาจกำลังเกิดขึ้นภายในร่างกายและจิตวิญญาณของคุณเอง
ความลับที่ถูกปิดตายมานับศตวรรษกำลังจะถูกเปิดเผย สิ่งที่กองทัพอสูรดำและฝ่ายมืดกำลังตามล่าอย่างบ้าคลั่งในสงครามข้ามมิติครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ชีวิตมนุษย์เพื่อเป็นเครื่องสังเวย แต่มันคือกุญแจดอกสำคัญที่จะใช้ไขความลับจักรวาลและเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกไปตลอดกาล สิ่งนั้นคือวัตถุธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ตำนานเรียกว่ามณีนาคราช หรือแก้วสารพัดนึก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวนิยายแฟนตาซี นักวิเคราะห์ทางจิตวิญญาณ และผู้ถอดรหัสคัมภีร์โบราณ ค้นพบความจริงที่น่าตกตะลึงว่า มณีนาคราช แท้จริงแล้วเปรียบเสมือนกล่องดำหรือฮาร์ดไดรฟ์ทางชีวภาพที่มีอานุภาพมหาศาล มันทำหน้าที่บันทึกภูมิปัญญา อารยธรรมที่สาบสูญ และที่สำคัญที่สุดคือ รหัสพันธุกรรมต้นกำเนิดของมนุษยชาติ ข้อมูลลับระบุว่าพญานาคราชได้รับภารกิจลับสุดยอดจากผู้สร้างจากดวงดาว หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาว ให้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ห้องทดลองโลก และปกป้องข้อมูลเหล่านี้ไว้ใต้พิภพ เพื่อรอวันส่งมอบคืนให้กับมนุษย์ ในยุคที่จิตวิญญาณตื่นรู้ หลักฐานความเชื่อมโยงระหว่างนาคและดวงดาว ปรากฏชัดเจนในสถาปัตยกรรมโบราณ อย่างปราสาทพนมรุ้ง หรือนครวัด ที่มีการวางผังเมืองเลียนแบบกลุ่มดาวมังกร หรือดราโกอย่างแม่นยำ ราวกับจะประกาศว่ากษัตริย์ผู้สร้าง คือลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากฟากฟ้า โดยมีพญานาคเป็นสายรกเชื่อมต่อ การรุกรานของอสูรดำในครั้งนี้ จึงมีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน คือการแย่งชิงมณีนาคราช เพื่อครอบครองเทคโนโลยีโบราณ และเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ตามความต้องการของฝ่ายมืด หากพวกมันทำสำเร็จ โลกมนุษย์อาจถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นนรกบนดิน และเผ่าพันธุ์ของเราอาจถูกล้างบาง หรือถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้กลายเป็นทาสรับใช้ สถานการณ์ขณะนี้เข้าขั้นวิกฤตสูงสุด ผู้นำนาคราชจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาหิมาลัย หรือป่าลึกในอเมซอน ต่างกำลังมุ่งหน้ามารวมพลกันที่แม่น้ำโขง ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์หลัก และศูนย์กลางพลังงานของโลก เพื่อผนึกพลัง สร้างโดมพลังงาน ปกป้องกุญแจดอกสุดท้ายนี้ การสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่เราสัมผัสได้บ่อยครั้งในช่วงนี้ แท้จริงแล้วคือแรงปะทะจากการต่อสู้แย่งชิงวัตถุธาตุชิ้นนี้ ในมิติที่ซ้อนทับ สงครามแย่งชิงเทคโนโลยีบรรพกาลกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดใต้เท้าของเรา และผลแพ้ชนะของศึกครั้งนี้ จะเป็นตัวชี้วัดว่ามนุษยชาติจะได้ไปต่อในยุคซีวิไลหรือต้องสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปตลอดกาล เมื่อนาฬิกาแห่งกาลเวลาเดินมาถึงจุดแตกหัก สัญญาณเตือนภัยขั้นสุดท้ายที่ถูกจารึกไว้ในพุทธธรรมนายและตำนานพื้นบ้านว่าด้วย วันฟ้าดับ หรือวันเปิดโลก จะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขานอีกต่อไป แต่มันคือปรากฏการณ์ทางกายภาพและจิตวิญญาณที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลก ในช่วงเวลานั้น ม่านมิติที่เคยกั้นขวางระหว่างโลกมนุษย์ สวรรค์ และเมืองบาดาลจะบางลงจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันทำให้เกิดการไหลบ่าของพลังงานและสิ่งมีชีวิตข้ามภพภูมิ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์ท้องฟ้าเปลี่ยนสีอย่างฉับพลัน เกิดแสงประหลาด หรือเห็นเงาของเมืองลอยฟ้าและเมืองใต้บาดาลปรากฏซ้อนทับขึ้นมาเหนือความเป็นจริง ซึ่งนั่นไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นความจริงอีกระดับที่ตามนุษย์เริ่มปรับตัวให้มองเห็นได้ สงครามทิพย์จะยกระดับขึ้นสู่ความรุนแรงสูงสุด ฝ่ายมืดที่ต้องการฉุดรั้งโลกให้จมดิ่งสู่ความเสื่อม จะระดมสรรพภูตผีปีศาจและอสูรกายจากขุมนรกขึ้นมาสิงสู่จิตใจมนุษย์ทำให้คนดีกลายเป็นคนบ้า และยุยงให้เกิดสงครามทำลายล้างกันเอง ในขณะที่บทบาทของพระยานาคราชฝ่ายสัมมาทิฏฐิจะเปลี่ยนจากผู้เฝ้ารักษาเป็นผู้คัดกรอง ท่านจะใช้น้ำเป็นอาวุธสำคัญในการชำระล้าง พื้นที่ใดที่เต็มไปด้วยคนชั่วและอบายมุขจะถูกน้ำท่วมขังอย่างหนัก หรือถูกธรณีสูบหายไป ส่วนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และชุมชนของผู้ปฏิบัติธรรม น้ำจะไหลผ่านไปโดยไม่ทำอันตราย หรืออาจเกิดปาฏิหาริย์น้ำลดจนกลายเป็นเกาะแก้วกำบังภัย
นี่คือช่วงเวลาที่พญานาคเจ็ดสี หรือนาคราชผู้มีฤทธิ์สูงสุด จะปรากฏกายขึ้นเพื่อประกาศสัจธรรม และเตือนสติมนุษย์เป็นครั้งสุดท้าย การเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นี้คือบททดสอบจิตใจที่โหดหินที่สุด ผู้ที่ยึดติดในวัตถุจะเกิดความหวาดกลัวจนขาดสติ ส่วนผู้ที่เตรียมตัวมาดีจะมองเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้ด้วยความเข้าใจ และใช้มันเป็นบันไดก้าวข้ามไปสู่ยุคใหม่ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของมหากาพย์สงครามข้ามมิติ คำตอบที่แท้จริงของคำถามที่ว่า เมืองบาดาลอยู่ที่ไหน อาจไม่ได้อยู่ที่พิกัด จี พี เอส หรือก้นบึ้งแม่น้ำโขง แต่อยู่ที่ใจของผู้ศรัทธา ตลอดซีรีส์นี้เราได้เห็นถึงความพยายามอันน่าเวทนาของเผ่าพันธุ์นาคราช ที่ยอมแลกทุกอย่างเพียงเพื่อโอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้ห่มผ้าเหลืองและได้ปฏิบัติธรรม ความปรารถนาอันแรงกล้านี้สะท้อนให้เห็นว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ คือโชคลาภที่ประเสริฐที่สุด ยิ่งกว่าสมบัติมหาศาลในเมืองบาดาลล้านเท่า ในวินาทีที่โลกเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง และโลกใหม่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่พญานาคราชต้องการฝากไว้ให้แก่เรา ไม่ใช่ลายแทงขุมทรัพย์ แต่คือแผนที่การเดินทางสู่การหลุดพ้น ท่านสอนให้เรารู้จักความอดทน กฎแห่งกรรม และความไม่เที่ยง ภารกิจที่แท้จริงของผู้ที่มีสายเลือดหรือสัญญาเก่ากับพญานาค จึงไม่ใช่การเป็นร่างทรงหรือหมอผี แต่คือมนุษย์ที่สมบูรณ์ ผู้เร่งรีบทำความดีแข่งกับเวลา จงปฏิบัติกับท่านเหมือนญาติผู้ใหญ่ แผ่เมตตาให้ท่านพ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน โดยไม่ต้องไปเซ่นไหว้สินบน เพราะท้ายที่สุดแล้ว เมื่อม่านมิติปิดลง สิ่งเดียวที่จะปกป้องคุณได้ในวันวิบัติ ไม่ใช่เกล็ดงูศักดิ์สิทธิ์ แต่คือเกราะแห่งศีลธรรมที่คุณสร้างขึ้นด้วยตัวเอง และนี่คือความลับข้อสุดท้ายที่เมืองบาดาลอยากบอกคุณ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป